สวัสดีเพื่อนๆคลิปต่อไปนะ นี้จะขอดูด้านหน้าแล้ว ได้ยินเสียงเรืออยู่ มันชื่อว่าต้น อะไรอ่านเอาเองครับผม เมื่อยตอนนี้ โอ้โห แล้วไม่รู้จะไปทะลุที่ไหนเนี่ย เราจะหลงหรือเปล่า หลงป่าโกงกาง สุดยอด สุดก้อย สุดก้อย สุดก้อยจริงๆ พื้นที่ป่าชายเลน ป่าโกงกาง ไว้ให้พวกกุ้งหอยปูปลา อนุบาลพักฟื้นนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห แต่ผมดูแล้วว่ามัน จะไปทะลุที่ไหนวะเนี่ย เราเดินเดินเดินเร็วๆสิ เดินเร็วๆนะ ตอนนี้น้ำทะเล ดูหน้ากำลังจะขึ้นนะเนี่ยเห็นน้ำไหลเนี่ย ผมได้ยินเสียงเรือตัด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 อยู่นะ มันต้องไปทะลุสินะ มันต้องทะลุ ไม่มาแล้ว ต้องให้ถึง ต้องให้ถึงทะเล ทะเลทะเลทะเล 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 ผมได้ยินเสียงเรืออยู่ ผมจะถึงทะเลแล้ว ผมจะถึงทะเลแล้ว ผมกำลังจะออกถึงทะเลแล้ว ผมได้ยินเสียงเรือ หรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์วะ ไม่น่าใช่ เสียงเรือเริ่มดังขึ้นมาแล้ว ผมได้ยินแล้ว เพื่อนๆได้ยินไหม อ๋อ ขอแนะนำนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ถ้าใครชอบเที่ยวแบบนี้ เดินชมธรรมชาติเดินชม ป่าโกงกาง เนี่ยศึกษา สิ่งแวดล้อมพวกนี้ เหมาะมากเลย นี่เห็นไหม มันเริ่มสว่างแล้ว โอ้เห็นแล้วครับนู่นไง เห็นแล้ว เห็นแม่น้ำเห็นน้ำแล้วครับ นี่ เรามา เริ่มทะลุแม่น้ำแล้ว ตึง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  เรามาถึงแม่น้ำป่า น้ำกำลังจะขึ้น น้ำกำลังจะขึ้น โอ้โห เดินเอาร้อนเหมือนกันนะ โถ่ นี่ผมชอบอะไรรู้ป่ะเนี่ย เขาทำ เป็นลายดอกไม้อะเนี่ย ปลาตีน ดูดิปลาตีนนะ นะ ปลาตีน ครับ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 ปลาตีน ปลาตีนอ่ะ โอ้โหปลาตีน เห็นไหม โอ้แต่แถวนี้ตายว่ะ เนี่ย ทำไมไม่รู้มันตายไม่รู้ แต่มันก็มีลูกออกมานะ มีลูกมีหลานออกมา โอ้โห โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอทะเลแล้ว แต่ว่า ถึงจะเจอทะเล แต่ก็ สุดทางเดินครับ ไปไม่ถึงครับทะเล จบอยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆออกไม่ถึงครับ สุดทางเดินสวัสดีครับเพื่อนๆ bye bye สุดสะพานแล้ว bye bye